รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีหนีห่าวค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science รายการท่องเที่ยวที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริง ๆ แล้ว วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นแพมใส่ชุดแดงใส่ชุดกี่เพ้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะ จะเป็นเทศกาลตรุษจีนค่ะ วันนี้นะคะ แพมก็เลยใส่ชุดนี้นะคะ มาก่อนเลยนะคะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่แพมจะพามาในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่มีความคึกคักมากๆ ยิ่งเฉพาะช่วงเวลาเทศกาลตรุษจีนนะคะ ที่นี่จะมีสีสันมากๆเลยค่ะนั่นคือย่านเยาวราชนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเยาวราชจะมีเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์อะไรให้เราได้รู้กันบ้างค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคงทราบกันดีนะคะว่าการเดินทางไปยังเยาวราชนั้นค่อนข้างที่จะลำบากตรงที่ไม่มีสถานที่จอดรถนะคะ วันนี้ค่ะแพมเลยเลือกการเข้าไปโดยนั่งรถตุกๆนะคะ เพื่อความสะดวกที่รวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
People voluntary action.
ไปเลย
W is right out to life with a passion. X is expect to fail. Why cease to dream? Even when you ain't catching them Z's, and that's the
ไปแถวเยาวราชค่ะ โอเค มาแล้วมาแล้วโอ๊ยคุณผู้ชมคะ เรามาพูดถึงรถตุกๆกันบ้างนะคะ รถตุกๆที่เราเห็นนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นตุกๆหน้ากบนะคะ ที่มีเครื่องยนต์ สอง จังหวะนะคะ สองร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย คนไทยเขาก็เอามาดัดแปลงค่ะ นำแบตเตอรี่นะคะมาไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรียกรถตุกๆว่าตุกๆตามเสียงของเครื่องยนต์ที่เราได้ยินค่ะ รถตุกๆเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นแฮนด์นะคะ ไว้บังคับซ้ายขวาคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ และรถตุกๆนะคะก็มี ห้า เกียร์รวมเกียร์ถอยหลังค่ะคุณผู้ชม รถตุกๆเขาก็จะเติมน้ำมันนะคะ มีน้ำมันดีเซล แล้วก็แก๊ส แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี ค่ะ พูดถึงแก๊ส เอ็น จี วี และ แอล พี จี กันแล้วนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแก๊สสองชนิดนี้นะคะ มีความแตกต่างและมีข้อดีข้อเสียอย่างไร วันนี้นะคะแพมมีเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องแก๊ส เอ็น จี วี และ แอล พี จี มาฝากกันด้วย เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ จะนำแก๊สสองชนิดนี้ไปติดตั้งที่รถยนต์ค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอ็น จี วี Natural Gas Vehicle เอ็น จี วี นั้นจริงๆ แล้วแปลว่าพาหนะที่ใช้แก๊สธรรมชาติค่ะ แต่คนเราก็มักจะเหมารวมเรียกเป็นชื่อก๊าซไปด้วย ซึ่งตัวก๊าซจริงๆ แล้วจะเรียกว่า ซี เอ็น จี ก๊าซธรรมชาติที่ถูกบีบอัด หรือ แอล เอ็น จี ก๊าซธรรมชาติในรูปของเหลว ก๊าซชนิดนี้เป็นก๊าซธรรมชาติ เกิดจากการทับถมของฟอสซิล เช่นเดียวกับน้ำมันและถ่านหินค่ะ แต่จะอยู่ในรูปก๊าซโดยมีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือมีเทน ซึ่งเบากว่าอากาศ ก๊าซชนิดนี้พบได้ในบริเวณอ่าวไทย และท่อส่งจากประเทศพม่าค่ะ ส่วน แอล พี จี Liquefied Petroleum Gas นั่นคือก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าก๊าซหุงต้มค่ะ หรือก็คือก๊าซหุงต้มที่ใส่ถังใช้กันตามบ้านทั่วไปนั่นเองค่ะ ก๊าซหุงต้มในประเทศไทยนั้นมีส่วนประกอบหลักๆ คือโพรเพนและบิวเทนค่ะ ซึ่งจะอยู่ในอัตราส่วน เจ็ดสิบต่อ สามสิบ โดยได้จากการกลั่นจากหอกลั่น เหมือนกับดีเซลและเบนซิน และได้มาจากโรงแยกก๊าซค่ะ คุณสมบัติทั่วไปของ เอ็น จี วี นั้นจะมีน้ำหนักที่เบากว่าอากาศ จึงลอยขึ้นข้างบน ส่วน แอล พี จี จะหนักกว่าอากาศจึงกองลงกับพื้นนั่นเองค่ะ ก๊าซทั้งสองชนิดนี้ไร้สีและไร้กลิ่นทั้งคู่ จึงเติมกลิ่นฉุนลงไปให้มีกลิ่นเหม็นๆ เพื่อที่จะตรวจสอบการรั่วไหลแก๊สได้ง่าย เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยค่ะ ส่วนการเผาไหม้สามารถเผาไหม้ได้สมบูรณ์กว่าน้ำมันทั้งคู่ จึงมีเขม่าน้อยและไม่มีสารตะกั่วค่ะ และส่วนข้อสงสัยที่ว่าการติดก๊าซในรถยนต์ เอ็น จี วี กับ แอล พี จี อันไหนปลอดภัยกว่ากัน ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ หากเราใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานแล้ว ก็จะมีความปลอดภัยเท่าๆกัน แต่ถ้าเกิดในกรณีที่นอกเหนือจากความคาดหมาย เช่น การรั่ว การแตก และเกิดประกายไฟ หรือมีแหล่งไฟใกล้เคียงก็อันตรายไม่ต่างกันนะคะ แต่จะมีลักษณะการติดไฟที่แตกต่างกัน เนื่องจากก๊าซ เอ็น จี วี จะกระจายตัวได้เร็วกว่า แอล พี จี ค่ะ เพราะว่าเบากว่านั่นเอง ดังนั้นถ้าติดไฟก็จะเป็นวงกว้างกว่า ส่วนก๊าซ แอล พี จี มีน้ำหนักที่มากกว่าอากาศ จึงทำให้กระจายตัวได้ช้ากว่า เมื่อติดไฟก็จะกองอยู่บริเวณพื้นค่ะ
To the children. Paint new faces on the canvas as I write classic.
โหคุณผู้ชมคะจริงๆแพมนัดน้องท็อปไว้นะคะแต่ทำไมน้องท็อปยังไม่มาสักทีก็ไม่รู้ ทะเลถลายแน่นอนเลย นั่นไงน้องท็อป โบกรถอยู่เลยอะ น้องท็อปพี่คะเดี๋ยวจอดรับน้องด้วยนะคะ
Negativity breeds nothing but ills. That's why I paint the perfect picture with the team that I build. Say cheese.
เจอแล้ว
โหหนูนึกว่าหนูจะไม่ได้ไปแล้ววันนี้
ไป ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเหลวไหลจังเลยเนี่ย
หนูไม่ได้เร็วไหลหนูอยู่รอตรงนี้รถสามล้อไปประมาณสามชั่วโมงแล้ว
แต่รถไม่รับเลยใช่ไหม
ไม่รับไม่รู้เป็นเพราะอะไร
สวยสะพรึงไง
จริงๆเชีย
โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามา
ประเด็นค่ะอยู่ชายกระโปรง
เนี่ยน้องท็อปมาช้ารู้ไหมเมื่อกี้พี่ไปวนเยาวราชมาตั้งหนึ่งรอบ
คุณพี่หนูก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วทำไมไม่ขึ้นรถมาล่ะ
รถไม่รับหนูสักคันเลย
บอกซิว่าทำไม
ความสวยหนูมั้ง
เนี่ยน้องท็อปรู้ไหมความสวยของน้องเนี่ยทำให้น้องพลาดเกร็ดความรู้ดีๆของพี่เลยนะ เมื่อ
อ้าวงั้นหนูจะไปรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เท้าความให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยพี่พูดเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรถตุ๊กตุ๊กก๊าซสองชนิดนี้เนี่ยมันเป็นก๊าซที่คนนิยมติดตั้งในรถยนต์มากๆต้องตั้งใจฟังรู้ไหม
ก็พี่ไม่รอหนูอ่ะ
ช่วยไม่ได้จริงๆอย่างนี้ก็ต้อง
ทำไมไม่เล่าตอนหนูมาถึงอ่ะ
มันช้ามันรอไม่ได้จริงๆเอางี้เอางี้เปิดรายการ
โอ้โห
Traveling with Science ย้อนหลัง
ช่องไหนหรอ
พี เอส ไอ สองสี่หก
มีย้อนหลังด้วยเหรอ
มีสิ YouTube ก็มี
อ๋อ
เออไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเดี๋ยวได้ดูแน่นอน
โอเคนี่เราไม่ได้โปรโมทใช่ไหม
ไม่ได้โปรโมทแต่อย่างใดเลย
โอเคโปรโมท
อ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มแรกเลยเดี๋ยวพี่พาไปไหว้พระขอพร
หนูจะเข้าได้ไหมเนี่ย
ร้อนเหรอ
พี่แพมแล้วเราไปที่ไหนกันนะวัดอะไร
ศาลเจ้าแม่กวนอิมอืมใกล้ๆนี่เองแปะนี่อยู่ข้างหน้านี่ละ
อ๋อ
My homie selling chronic while my partners pushing property. My D
ถึงแล้วนี่ไง
โอ้ไกลมาก
มา
Underappreciated, damn, I feel the pain. Know that it's under alleviated. Feel like I'm under a microscope, dope find my
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากนะ
particles.
คะ
So you see me pop up in little critical articles talking about who's the next to the best of beaming with that potential. Y'all pretending to like me is boosting my credentials.